ปัง กัดทำไมลูก ไม่เอาลูก กินไม่ได้ด้วย เข้าใจไหม เดี๋ยวเดี๋ยวโดนตีนะ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องไปอารมณ์เสียใส่น้องเลย นะ ข้าวก็ห่วงนั่นแหละไม่กินสักทีอ่ะ ยังมาแทะตู้เนี่ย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  ไปหมดแล้ว เนี่ยถ้าน้องไม่เดินไปก็ไม่กิน ไปหมดแล้วครับ ตู้นะครับเนี่ยตู้ขอบตู้ไปหมดแล้วครับ
Oh no!